สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของสื่อประกอบการเรียนรู้ในรายวิชาความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต รหัส พว สามสองศูนย์หนึ่งเจ็ด จำนวน สอง หน่วยกิต สำหรับเนื้อหาในรายวิชานี้นะคะ นักศึกษาจะได้ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีการกำเนิดสิ่งมีชีวิต ลักษณะ วิวัฒนาการ เกณฑ์การจำแนกสิ่งมีชีวิต ไดโคโตมัสคี รวมถึงการตั้งชื่อ ลำดับการจัดหมวดหมู่ อาณาจักรสิ่งมีชีวิต ไวรัส ไวรอยด์ และไลเคน หลังจากนักศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้ในเนื้อหาในรายวิชานี้แล้ว ครูก็มีความหวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่าในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สิ่งมีชีวิต ระบบนิเวศ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น รวมถึงมีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของสาร พลังงาน กระบวนการการเปลี่ยนแปลงของโลก ดาราศาสตร์ สามารถนำความรู้และทักษะทางวิทยาศาสตร์ที่ได้เรียนรู้นะคะ ไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันของนักศึกษาต่อไปได้ค่ะ